ถ้าเลือกได้นะคะแอมเชื่อว่าคุณแม่หลายๆคนก็คงอยากที่จะลาออกจากงานประจำมาเลี้ยงลูกด้วยกันทั้งนั้นนะคะแต่เพราะว่าภาระหน้าที่ของคนเรานั้นแตกต่างกันนะคะทำให้คุณแม่หลายๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะลาออกมาเลี้ยงลูกได้นะคะก็เลยต้องฝากลูกไว้กับปู่ย่าตายายหรือว่าเนอร์เซอรี่นะคะแต่สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะที่คิดว่าอยากจะลาออกมาเลี้ยงลูกเนี่ยวันนี้แอมมีห้าข้อคิดนะคะก่อนตัดสินใจลาออกมาเลี้ยงลูกมาฝากค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือรายรับของครอบครัวค่ะซึ่งรายรับนี้นะคะเป็นรายได้ที่เหลือเพียงทางเดียวเท่านั้นนะคะก็คือจากคุณสามีเป็นหลักนะคะเราก็ต้องมาดูว่ารายรับตรงนี้มันเพียงพอต่อค่าแพมเพิร์สค่านมลูกและไหนจะค่าวัคซีนนะคะและค่าอยู่ค่ายาเผื่อว่าลูกของเราไม่สบายด้วยนะคะก็ต้องดูตรงนี้ให้ครอบคลุมว่าเพียงพอต่อการที่เราจะใช้เลี้ยงลูกหนึ่งคนหรือไม่แล้วก็ที่สำคัญคือตัวเราเองด้วยนะคะเราก็ต้องดูว่า รายรับตรงนี้มันเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันในครอบครัวไหมค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องคำนวณให้ดีในเรื่องของรายรับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เพียงพอเนี่ยแน่นอนว่าปัญหามันจะเกิดตามมาอย่างแน่นอนนะคะ ข้อสองนะคะเป็นเรื่องของขนาดครอบครัวค่ะเราก็ต้องดูว่าครอบครัวของเราเนี่ยเป็นครอบครัวเดี่ยวที่มีแค่พ่อแม่ลูกหรือว่าเป็นครอบครัวขยายที่อยู่กันมีปู่ย่าตายายนะคะเพราะว่าย้อนไปข้อแรกก็คือเรื่องของรายรับนะคะถ้ารายรับเราไม่เพียงพอขนาดของครอบครัวที่เราเป็นครอบครัวขยายเนี่ยเราก็สามารถที่จะฝากลูกไว้กับคุณปู่คุณย่าดูตอนกลางวันและกลางคืนเรากลับมาเลี้ยงดูก็ได้อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่ใช้ในการพิจารณาร่วมด้วยนะคะ และข้อสามนะคะเป็นข้อที่สำคัญมากๆนะคะนั่นก็คือเรื่องของความคิดเห็นระหว่างสามีภรรยานะคะก็คือการลาออกเลี้ยงลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งคู่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราลาออกมาแล้วสามีไม่เห็นชอบด้วยเนี่ยถ้าเกิดว่ารายรับไม่พอหรือปัญหาอื่นๆจุกจิกตามมาเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะบอกว่าฉันว่าอย่างนั้นรู้งี้ทำอย่างนี้ดีกว่าอ่ะมันก็จะทำให้เกิดการบั่นทอนจิตใจกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดเห็นระหว่างสามีภรรยาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการตัดสินใจลาออกมาเลี้ยงลูกนะคะข้อสี่นะคะถามตัวเราเองค่ะว่าเราพร้อมที่จะสละเวลาเพื่อลูกหรือเปล่านะคะเพราะว่าการลาออกมาเลี้ยงลูกเนี่ยหมายความว่าเราจะต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่กับลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเบื้องต้นการอาบน้ำการหาข้าวให้กินนะคะลึกไปกว่านั้นคือการส่งเสริมพัฒนาการลูกเล่นกับลูกนะคะการพาลูกไปเที่ยวการทำกิจกรรมร่วมกับลูกนะคะการสอนให้ลูกเดินลูกคลาน ทุกอย่างเราพร้อมหรือเปล่าแล้วก็เรื่องของสังคมที่เราจะขาดไปนะคะแล้วก็เพื่อนมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยเมื่อเราลาออกมาเลี้ยงลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องคิดให้ดีว่าตัวเราเนี่ยพร้อมจริงๆหรือเปล่านะคะ ข้อห้านะคะเมื่อตัดสินใจลาออกมาเลี้ยงลูกจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองหาอาชีพเสริมเผื่อฉุกเฉินเพราะว่าการเป็นแม่เนี่ยเราจะต้องมองความเป็นไปได้ทั้งด้านดีและด้านร้ายนะคะเพราะว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรายได้เสริมเผื่อฉุกเฉินเนี่ยจำเป็นมากๆนะคะก็คือการลาออกมาเลี้ยงลูกเราจะพึ่งสามีอยู่ฝ่ายเดียวอันนี้ก็ไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอันนี้มองในแง่ที่ว่า มันไม่มีอะไรที่ perfect ไปซะทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นอย่าลืมมองหารายได้เสริมเผื่อฉุกเฉินร่วมด้วยนะคะ หากตัดสินใจลาออกมาเลี้ยงลูก คิดดูให้ดีนะคะว่าเราสามารถทำอะไรได้นะคะ เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว แล้วก็ทำให้เราและลูกเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมั่นคงไปจนเขาอายุสี่ขวบห้าขวบหรือเข้าโรงเรียนนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะคือข้อที่คุณควรจะนำมาพิจารณานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งละกันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าแต่ละครอบครัวนี้ก็มีปัจจัยแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การลาออกมาเลี้ยงลูกเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆนะคะ ก็คือความสุขแล้วก็การได้เห็นพัฒนาการของลูกในทุกๆวัน แต่อย่างที่แอมเคยพูดบ่อยๆนะคะ ว่าครอบครัวใครนะคะ ก็ครอบครัวมันเราแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรายึดที่ความจำเป็นแล้วก็สภาพครอบครัวของเราเป็นหลักดีกว่า จะได้ไม่กดดันตัวเองมากนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแฟนเพจแล้วก็ YouTube Channel ลูกหมุนรอบตัวนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมในการทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ